สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยเข้ามาในช่อง YouTube แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับมาฟังเรื่องสนุกสนุกกันนะครับอย่าไปฟังฟังเรื่องการเมืองเครียดมาหลายต่อหลายคลิปแล้วนะครับคลิปนี้มาฟังเรื่องสนุกกัน สำหรับผมเนี่ยสนุกมากเลยเมื่อฟังเรื่องนี้นะครับคุณสนธิลิ้มทองกุลซึ่งเป็นสื่ออาวุโส ก็ไม่รู้ใครไปแต่งตั้งให้อาวุโสเป็นแก่หรือยังไงก็ไม่รู้นะ อาวุโสก็คงจะแก่นะเพราะว่าผมก็เป็นสื่ออาวุโสเหมือนกันในจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมก็แก่แล้วเหมือนกันโอเคก็พูดกันไปว่าสื่ออาวุโสแต่ตอนนี้เริ่มจะ ผมก็งงๆกับการนำเสนอเรื่องราวนะครับคือคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ย คืออายุมากแล้วนะแล้วก็ผ่านโรคมาเยอะ ทำอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยครับ ขับไล่คุณทักษิณชินวัตรออกไปจากประเทศไทยก็เพราะว่าพันธมิตรเนี่ยแหละครับ ส่วนคนที่เป็นพันธมิตรทั้งหลายแหละนะครับในยุคปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ดิบได้ดีอะไรเลยเหมือนกับเตะหมูให้ปากหมา ไม่เคยมีใครประสบความสำเร็จเลยพลตรีจำลองศรีเมืองก็ ไปปฏิบัติธรรมอยู่ในสำนักอโศก นะอยู่กันแบบ เรียบๆง่ายๆกับภรรยา หลายต่อหลายคน ก็ไม่ได้ดิบได้ดีอะไรเลย แม้แต่คุณสนธิหรือใครก็ตามไม่มีใครได้เป็นรัฐมนตรีเลยไม่มีใครได้เป็นสวเลยสักคนหนึ่ง นะครับเพราะว่าช่วงนั้น มันไม่เหมือนช่วงของกปปส ซึ่งความเก๋าของคุณสุเทพเทือกสุบรรณนั้นเก๋ากว่าสนธิลิ้มมาก มากมายเยอะแยะนะครับเขามี เขาได้เป็นรัฐมนตรีตัวเขาไม่ได้เป็นแต่ทีมงานเขาได้เป็น เป็นทั้งสองครั้งสองกระทรวงด้วยกัน และหลายต่อหลายคนก็ไปเป็นสวหลายต่อหลายคนไปเป็นรัฐมนตรีจริงๆแต่ทั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคุณสุเทพนะแต่พวกเป่านกหวีดในรัฐบาลชุดที่แล้ว นะครับ เรื่องตลกก็คือว่าคุณสนธิเขาเครียดมากถ้าเพื่อไทยได้อันดับหนึ่งเขายังไม่เครียดขนาดนี้เลยแต่ก้าวไกลดันได้อันดับหนึ่ง เครียดมากถ้าจะหายเครียดก็คือว่าถ้าก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่ได้และเพื่อไทยไปจับมือกับภูมิใจไทยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วคุณสนธิก็คงจะดีขึ้น สิ่งที่เขามาพูดตอนนี้ถ้าห่วงเวลามันเหมาะเจาะเหลือเกินเพราะยังตั้งรัฐบาลไม่ได้ นะครับคุณสนธิเขาเตือนว่าสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาถึง ระวังจะซ้ำรอยยูเครน ตอนนี้เขา เอาประเทศไทยไปเปรียบเทียบกับยูเครนผมจะบอกให้นะสนธิลิ้ม ยูเครนแม่งกระจอกกว่าไทยแลนด์เยอะแยะมากมายจะบอกให้ จริงมันกระจอก ไม่มีใครรู้จักหรอกยูเครนถ้ามันไม่มีสงครามเนี่ย ถ้ารัสเซียไม่รบมันไม่มายึดไม่มารบไม่มีใครรู้จักยูเครนหรอกครับแต่ประเทศไทยไทยแลนด์นี่คนแม่งรู้จักทั่วโลก พวกเศรษฐี ไอ้การเศรษฐีอังกฤษเศรษฐีใครก็ตามอยากมาเมืองไทยครับนอกจากไอ้พวก บ้านนอกบ้านนอกของเมืองนอกอ่ะ มันไม่รู้จักประเทศไทยเพราะมันบ้านนอกอ่ะ คนที่มีชาติตระกูลไอ้ต่างประเทศมันอยากมาเมืองไทยเท่านั้นนะครับ เมืองไทยแม่งดังมากๆดังกว่ายูเครนเยอะแยะอย่าเอาประเทศไทยไปเทียบกับยูเครนจะบอกให้และยูเครนไม่มีพระมหากษัตริย์นะครับสนธิลิ้มบางทีมันก็ย้อนแย้งกันพอชอบพอชอบชอบคน ก็ข่าวว่ามันเกิดการแทรกแซงจากตะวันตกไง ไอ้การไปแทรกแซงยูเครนไง แทรกแซงอะไรวะ รัสเซียแม่งแม่งแม่ง แม่งไป ไปยึดยูเครนอ่ะและไอ้พวกไอ้ตะวันตกแม่งไปช่วยอ่ะมันแทรกแซงตรงไหนวะ เหรอหรือหรือไอ้พวกไอ้ไอ้กันแม่งยุให้ ให้ยูเครนแข็งข้ออ่ะมันจะแข็งข้อได้ไงมันก็เป็นประเทศของมันอยู่แล้วอ่ะ โอเคก็บอกว่าไง คุณสนธิเขาก็บอกว่า ปฏิวัติสีส้มโดยการแทรกแซงของชาติตะวันตกประเทศหายนะ มติวุฒิสภาและสภาคองเกรสสหรัฐที่ออกมาช่วงก่อนการเลือกตั้งและท่าทีของทูตอเมริกันในไทยหลังทราบผลเลือกตั้งสอดคล้องแนวทางพรรคก้าวไกลที่ยังคงเป้าหมายแก้ม หนึ่งหนึ่งสองเป็นก้าวแรก และก้าวไปข้างหน้าเพื่อลดบทบาทและความสำคัญของสถาบันกษัตริย์ไทยเปิดประตูให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงเมืองไทยได้อย่างสะดวกในรายการ คุยเรื่อง คุยทุกเรื่องกับสนธินะครับอันนี้เขาเขาพูดในรายการของเขาก็มีแฟนคลับของเขาเข้าไปดูกันเยอะแยะมากมายและแฟนคลับเหล่านี้เชื่อด้วยนะเชื่อ วันนั้นไปถามชูวิทย์ว่า ไอ้กันน่ะมันเอาเงินมาให้ ให้ใคร มีป้าแก่ๆคนหนึ่งนะรู้ด้วยนะไอ้กันเอาเงินมาให้ผมไอ้กันมันจะเอาเงินมาให้ ให้ทำหอกอะไรวะ แล้วมันจะเอาเงินมาให้ใครวะ มาเอาเงินมาให้พรรคก้าวไกลเหรอพรรคก้าวไกลแม่งไม่ได้ซื้อเสียงอ่ะแม่งหาเสียงแม่งโคตรประหยัดแหละ คนที่ลงสสแม่งช่วยตัวเองทั้งนั้นแหละ แล้ว มันเอาเงินมาให้ ให้ทำไมวะ และการมันจะเอาเงินมาให้ก้าวไกลทำไมวะมันเอาเงินมาให้เพื่อไทยไม่ดีก่อนหรือวะ เออ เออ ก็ไม่เข้าใจ โอเคแล้วว่าไงต่อ สนธิเขาก็บอกว่า เขายืนยันว่าการเมืองต้องเปลี่ยนแปลงประเทศชาติประชาชนต้องหลุดออกจากกรอบเดิมๆของระบบอำนาจนิยมและรัฐบาลทหาร ข้าราชการที่ถูกครอบงำด้วยอำนาจทุนใหญ่มหาเศรษฐีเสียทีซึ่งตอบรับจากประชาชนที่แสดงออกด้วยการไม่เลือกลุง และพลิกขั้วหันมาเลือกก้าวไกล นั่นพิสูจน์ว่าประชาชนต้องการการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศนี้โอ้อันนี้พูดท่อนนี้พูดดีมากๆพูดดีเป็นการวิเคราะห์ที่ดีแต่อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลง ต้องไปในทางที่ถูกต้องและประชากรส่วนใหญ่ประเทศต้องยอมรับ ส่วนใหญ่ของประเทศยังไงวะ ส่วนที่ต้องยอมรับหรือหรือประชาชนส่วนใหญ่ประชาชนส่วนใหญ่นะที่เลือกก้าวไกลสิบกว่าล้านนะที่เลือกเพื่อไทยอีกสิบกว่าล้านนะ ยี่สิบกว่าล้านนะ นี่ยังไม่ได้ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศหรอวะประชาชนส่วนประเทศต้องใครต้องคือคนที่เลือกพลเอกประยุทธ์ สี่ห้าล้านน่ะคนที่เลือกพลเอกประวิตร ไม่กี่ล้านน่ะนั่นคือคนส่วนใหญ่ของประเทศหรือไงวะก็ไม่เข้าใจก็งงๆกับตรรกะนี้เสียเหลือเกินนะครับ ต้องเปลี่ยนแปลงในทางที่ถูกต้องทำไมจะเปลี่ยนเป็นในทางไม่ถูกต้องอ่ะ รัฐธรรมนูญเขามีกำหนดเขามีการตั้งคณะรัฐมนตรีมีตั้งนายกเขาบริหารราชการตามรัฐธรรมนูญกำหนดเขามีสภาคอยตรวจสอบดูแลเขามีฝ่ายค้าน ถ้าฝ่ายรัฐบาลเป็นพิธาเป็นเพื่อไทยเป็นก้าวไกล เขาก็มีฝ่ายค้านดูแลมันก็มันก็ดูแลกันไปอยู่แล้วอ่ะสวก็ยังมีอยู่นะเว้ยสวก็ยังอยู่ข้างหลังคอยกลั่นกรองกฎหมายคอยควบคุมรัฐบาลอีกทีหนึ่ง แล้วมันมันจะไงวะ ไม่เข้าใจมันจะไงวะ ต้องยอมรับมันเป็นฉันทานุติของประชาชนส่วนหนึ่งไม่ใช่ประชาชนส่วนใดส่วนหนึ่งที่เพียงต้องการวาระซ่อนเร้นอุดมการณ์และปรารถนาส่วนตัวซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ที่ไม่รู้ <laughs> ขำอ่ะไม่ระแคะระคายมาก่อนก็ถูกชักนำให้พลัดหลงเข้าสู่กับดักหรือหลุมพรางอย่างกูนี่นะสนธิ อย่างกูจะโดนก้าวไกลชักนำนะอย่างกูนี่นะและคนอย่างกูอีกมีเป็นล้านเป็นสิบล้านคน โดนก้าวไกลชักนำ เหรอ เป็นอย่างนั้นเลยเหรอวะ มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอวะสนธิลิ้ม <laughs> อ่ะ ไปสู่คำพนำพาประเทศเข้าสู่ภาวะสุ่มเสี่ยงการนองเลือด ซึ่งเข้า ทางประเทศมหาอำนาจโถไอ้ไอ้กันไอ้ไอ้ส้นตีนกันนะไม่มีสิทธิ์มาเสนอในประเทศไทยหรอก พวกกูไม่ยอมหรอกไอ้คนสิบกว่าล้านที่เลือกก้าวไกลคนสิบกว่าล้านที่เลือกพรรคไทยเขาก็ไม่ยอมหรอก ไม่ยอมหรอก จริงๆ ผมก็ไม่เข้าใจว่าตอน พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจสนธิลิ้มอยู่ตรงไหน สนธิลิ้มไม่ออกมาพูดเลยว่าการรัฐประหารเป็นสิ่งไม่ดีอ่ะ อยู่ตรงไหนครับ ตอนที่พลเอกประยุทธ์บริหารประเทศมาสี่บวกสี่เนี่ยมีการคอร์รัปชัน มีการทุจริต สนธิอยู่ตรงไหนครับ มีทุนจีนที่ชูวิทย์ออกมาแฉ จีนเทามีไทยเทาที่ชูวิทย์ออกมาแฉ คุณชูวิทย์อยู่ตรงไหนครับ เอ้ยไม่ใช่คุณชูวิทย์คุณสนธิอยู่ตรงไหนครับตอนนี้คุณสนธิ มาอะไรเนี่ยผมก็ยังงงงมากเลย นะครับ อย่างไรก็ตามไม่ได้โทษหรือกล่าวหาว่าคนเลือกพรรคก้าวไกลผิดพลาดก็ไม่มีสิทธิ์เสือกจะกล่าวหาอยู่แล้ว คนเขามีสิทธิ์เลือกอ่ะเขาจะเลือกใคร ก็เรื่องของเขาเขาจะเลือกพลเอกประยุทธ์ก็เรื่องของเขาเขาจะเลือกพลเอกประวิตรก็เรื่องของเขาเขาจะเลือกก้าวไกลเรื่องของเขาไม่มีสิทธิ์มากล่าวหาหรอกว่าผิดพลาดคุณเป็นใคร คุณเป็นพหูสูตรเหรอ คุณเป็นคนที่เก่งฉลาดหลักแหลมที่สุดในประเทศไทยเหรอ บอก ไม่อยากกล่าวหาไม่มีสิทธิ์หรอกไม่มีสิทธิ์มากล่าวหาหรอก เพราะต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่ยังไม่ได้สนใจที่มาที่ไปหรือรับรู้ ทราบวาระซ่อนเร้นของแกนนำ และผู้นำพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนายปิยบุตรแสงกนกกุลนางสาวพรรณิกาวานิชหรือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ นะ โอเคก็พอแล้วมันยาวมากอะยาวมากแล้วก็ไม่มีอะไรมีประวัติศาสตร์ชาติไทยมีอะไรก็เยอะแยะไปหมดเลยก็สรุปว่า ไอ้กันมันจะมายึดประเทศเราเขาอ้างไปรัสเซียยูเครนนู่น เอาอ้างไปกันใหญ่อย่าปล่อยให้และสรุปต้องทำยังไงวะ สรุปต้องทำยังไงอ่ะมีสถานทูตมีไอ้ทูตไอ้กันมาเกี่ยวข้องด้วย โอ้มีมติสภาคองเกรสไม่ได้มาเกี่ยวเสือกเกี่ยอะไรกับเราเราไม่ได้มีสภาคองเกรสหรอกเราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของมัน เราไม่ได้เป็นอาณานิคมของมันเราเป็นประเทศเอกราช นะ อ่ะ แล้วยังไงอ่ะ แล้วเขาก็อ้าง สนธิเขาก็อ้าง อ้างอะไรอ่ะ อ้างถึงแต่ผมยังไม่ไม่อ่านดีกว่าเพราะเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ย มันเป็นข้อเรียกร้องสิบข้อ ในแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งสอดคล้อง เขาบอกว่าไอ้นโยบายแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองของก้าวไกลมันไปสอดคล้องกับสี่ข้อเรียกร้องของการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เสนอโดยรุ้งปนัสยาสิทธิจีระวัฒนกุล นะมันก็มี สิบข้อ อย่าไปอ่านเลยเพราะผมดูแล้วมัน มันไม่ใช่ครับ อ่านไปก็ไม่โออะ ไม่โอไม่โอมันไม่ใช่ไม่ใช่เขายังไม่ได้ตั้งรัฐบาลเลยเขายังไม่ทำอะไรเลย เขายังไม่ได้พูดถึงม หนึ่งร้อยสิบสองเลยแล้วผมถามหน่อย ผมถามคุณสนธิลิ้มหน่อย ว่าพลเอกเสรีพิสุทธิ์เขาจะยอมไหม ถ้าเกิดตามที่คุณว่านะ จะยอมไหม พรรคเพื่อไทยเขาจะยอมไหมคุณทักษิณออกมาประกาศแล้ว พรรคเหล่านี้เขาก็ปกป้องสถาบัน พระมหากษัตริย์เช่นกันพรรคก้าวไกลก็เหมือนกันไม่เคยมีพูดถึงว่าจะล้มล้างสถาบันเลย ไม่มี คนที่เขารักเขาเทิดทูนสถาบันเขาไม่ต้องออกมาพูดหรอกเขาไม่ต้องออกมาโหน คนที่ออกมาโหน แล้วเป็นยังไง ไปดึงสถาบันลงมาเป็นยังไง พรรคไทยภักดีได้สักคนไหม คนในประเทศมีสิทธิ์เลือกตั้ง สี่ห้าสิบ ล้านคนพรรคไทยภักดีได้หนึ่งแสนคน เขตหนึ่ง เขตหนึ่ง เขตหนึ่งพิษณุโลกสสสามคนพรรคก้าวไกลคนสี่หมื่นกว่า พรรคพลังประชารัฐคนหนึ่ง หมื่น เจ็ดหมื่นแปดพรรคเพื่อไทยคนหมื่นเจ็ดหมื่นแปดสามหมื่นเจ็ดหมื่น สามคนนี่ แล้วก็มีรวมไทยเก้าบาทสามคนนี่เกือบเท่าคนที่เลือกพรรคไทยภักดีทั้งประเทศเลยแค่เขตหนึ่งเขตเดียวที่พิษณุโลก เป็นไงคือประชาชน แม้ เขาจะเป็นสลิ่ม เขาก็ไม่เลือกพรรคไทยภักดีครับ แม้เขาจะเชิดชูสถาบัน เขาก็ไม่เลือกพรรคไทยภักดีครับ อันนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอก ว่า ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ เขาคิดยังไง นะส่วนใหญ่เราต้องเคารพกติกาเนี่ยคุณสนธิลิ้มทองกุลก็เช่นกันต้องเคารพกติกาเนี่ยคุณจะมาดูถูกคนสิบกว่าล้าน สิบกว่าล้านทั้งก้าวไกลทั้งเพื่อไทยสิบกว่าล้าน ว่าเป็นคนโง่งมงายอ่ะ เป็นคนที่ไม่รู้เท่าทันคนเหรอไม่ใช่หรอกครับ คุณอย่าใช้วัคซีนอย่างนี้ดีกว่าคุณไปจัดการก่อนที่คุณจะจัดการพรรคก้าวไกลคุณจะจัดการพิธานะคุณไปจัดการคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ให้เสร็จก่อนเถอะ คุณชูวิทย์คนเดียวคุณยังเอาไม่อยู่เลย คุณยังไม่มีสิทธิ์ต่อกรกับเขาเลย แพ้ทุกยก ต้องดึงปานเทพมาช่วย ก็ยังแพ้ทุกยกอีกชูวิทย์แม่งหนึ่งเดียวยืนหนึ่ง นะและไอ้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 คำว่าความจริงมีหนึ่งเดียวอ่ะ ไอ้นี่มันตลกว่ะอย่าไปพูดเลยไอ้ศัพท์คำเนี่ย <laughs> มันไม่จริงหรอก ความจริงมันไม่มีมือหนึ่งเดียวหรอกแม่งจะมีกี่หนึ่งก็ได้มันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนว่า อ่ะ จะมีมีหนึ่งเดียวได้ไงวะความจริงมันก็อาจหลายความจริงก็ได้เปล่าวะ ไม่รู้อ่ะมันมีหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวบ้าบอคอแตก คลิปนี้ก็คือจะสรุปว่า การที่ออกมานำเสนอเรื่องราวแบบนี้ การที่ไปอ้างว่า ไทยจะเหมือนยูเครนอย่าไปอ้างมันคนละเรื่องกันครับ อยู่เรื่องมันคนละระบอบมันคนละวัฒนธรรมคนละหาเหวอะไรเลย ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยและไทยเราไม่ได้ไปรบกับรัสเซียนะครับ ไม่มีครับไม่มีใครมีมายึดประเทศไทยไม่มีใครกล้าหือหรอกครับ ที่จะมายุ่งกับประเทศไทยครับ เพราะนอกจากเรามีทหารแล้ว เรายังมีกลุ่มกปปสเรามีกลุ่มเสื้อแดง ที่คอยจะลุยกับไอ้พวกที่จะมายึดประเทศเรา นะ ไม่ต้องกลัวหรอกครับคุณสนธิลิ้มคือเราก็อายุมากแล้วนะ อายุเจ็ดสิบอัพแล้วบางทีก็ต้องทำตัว พูดจาปราศัยอะไรไปแบบ ให้มันมีหลักมีฐาน จริงๆนะ พูดใน ในสิ่งที่ที่โอเคคุณก็ลองไปฟังสออาจารย์สอศิวรักษ์ที่เขาด่าคุณอะ ไปฟัง และที่เขาพูดถึงก้าวไกลอะไปฟังอาจารย์สอคงไม่โง่กว่าคุณหรอกเนาะ นะสนธิลิ้ม อาจารย์สอคงคงไม่เป็นเหยื่อพรรคก้าวไกลหรอกเนาะ และอาจารย์สอคง ไม่คิดที่จะล้มสถาบันหรอกนะ นะคุณสนธิลิ้มทองกุล นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ นะผมก็มีหน้าที่นำเสนอ ก็ขัดใจสลิ่มบ้างขัดใจแฟนคลับคุณสนธิบ้างก็ไม่ว่ากันมีอะไรก็ด่ากันมาเลย ใช่ไหมคอมเมนต์กันมาเลยไม่ว่า แต่แต่ผมก็จะบอกสักหน่อยนะผมก็หนึ่งในตองอูมกันนะผมก็ไม่เคยกลัวใครเหมือนกันนะ นะบอกแฟนคลับที่ คนที่ดูแล้วจะมาด่าผมผมไม่กลัวหรอกถ้าผมกลัวผมไม่กล้าพูดหรอก นะชีวิตนี้ไม่มีอะไรเสียหรอก จริงไม่มีอะไรจะเสียมันเสียมาเยอะแล้วเสียมาทั้งชีวิตแล้ว นะครับ มาช่วยซื้อกระถางต้นไม้หน่อยครับกระถางแคนตัส กระถางแคนตัสนะครับอันนี้เป็นกระถางนะครับไม่ใช่ถ้วยกาแฟนะ ก็ผมขายใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท อันนี้เป็นงาน handmade นะ สามใบสี่ร้อยเก้าสิบค่าส่งฟรีนะครับ แล้วท่านจะสนับสนุนผมสนับสนุนช่อง กริชโพสต์ชาแนลสนับสนุนผมผมต้องการเงินไปสู้คดีตอนนี้มีอยู่สองคดีคดีที่ศาลอาญาสมุทรปราการ ศาลจังหวัดสมุทรปราการของคุณอัจฉริยะศาลอาญาธนของคุณวศินทร์สองคดีก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ เลขบัญชีจะขึ้นหลังผมพูดจบ add ไลน์มาคุยกับผมก็ได้เดี๋ยว ไอ ดี ไลน์จะขึ้นหลังจากผมพูดจบเช่นกัน หรือจะคุยกันใน inbox ก็ได้ครับ Facebook ดรกิจพลเด่นแต่วันนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดิน